นะคะรหัส เก้าเก้าสองศูนย์ ค่ะคุณพี่หนึ่งซิปสามช่อง ฐานกระเป๋าค่ะอยู่ที่ สิบ นิ้วครึ่งค่ะ ฐาน สิบจุดห้า ความสูงค่ะอยู่ที่ ห้า นิ้วครึ่ง และความหนาค่ะอยู่ที่ สี่ นิ้วครึ่ง คุณพี่หนึ่งซิปสามช่อง pocket ค่ะ เดี๋ยว pocket อยู่ตรงไหนก่อน pocket อยู่ตรงนี้ค่ะ pocket ค่ะ ช่องโล่งค่ะ แล้วก็ซิปกลางค่ะ อันนี้คือลอนตรงกลาง ลอนตรงกลางจะเป็นลอนที่แบบใหญ่ที่สุด แล้วก็ลอนหน้ากับลอนหลังตัวนี้จะเป็นช่องที่แบบล้วงแบบเสริมลงไปด้านหน้าด้านหลังได้ กระเป๋าตังค่ะ แปด นิ้ว แปด นิ้วครึ่งใส่ได้นะแถมสายสะพายมีให้สองเส้นค่ะ รุ่นนี้สามารถสะพาย cross body ได้ด้วยนะคะ สายสะพายนี่ได้ไปสองเส้นแบบนี้นะคะ เป็นงานหนังวัวแท้ทั้งใบค่ะ เก้าเก้าสองศูนย์ ค่ะคุณพี่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท จากราคาป้ายเต็มอยู่ที่ สามพันหกร้อย ขออนุญาตไม่ได้สะพาย cross body ให้ดูนะคะอ่ะจากป้าย สามพันหกร้อย คุณพี่ ซี เอฟ กันอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สีมิ้นท์ค่ะคุณพี่ สีมิ้นท์ สีส้มนะคะ สีที่สองค่ะคุณพี่ สีที่สามค่ะ สีแดงค่ะคุณพี่ ตอนนี้คุณพี่มีแต่สีสดสวยเลย สีมิลาโน่ค่ะ มิลาโน่ค่ะ ตามด้วยสีสุภาพนะคะ สีกากีค่ะ กากีค่ะคุณพี่ เอาดำไปลองดู